ได้ฟุ่มเฟือยมารถรถนำโชคมาถึงแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม้
เอ ยแปดสองหนึ่งมันให้โชคให้ลาบเจ้าของมันเอาเจ้าของไว้ เลขก็ออกอีหลีแปดสองหนึ่งเสียดายจำบ่ได้คันจำได้ก็นำอีกนำละนี่หักรู้สึกหมักอยู่สิบสองเว้าอยู่กับน้อง
ไปนักสิบสองนะแล้วอันนี้ก็ไปหนักสิบสอง
อ่า มาคนละฝากวัดนี้
มาหาน้องสาวนะคะ
เอาหน่อไม้มาฝากค่ะ มาธุระโรงพยาบาลวานอนก็เลย แวะมาถึงบ้านม่วง
ก็เลย
อืม
เอามะละกอมาให้ตามมะละกออยู่ตรงนู้นอ่ะ
อ่า อ่า
สวัสดีค่ะนี่ค่ะ
นี่จ้า
น้องสาวสวัสดี
ไปมาถึงแล้วก็เชิญไปเยี่ยมบ้านน้องอุ้มหน่อย
ไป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  บ้านน้องอุ้ม
อ้าว เดี๋ยวรถมา
อุ้มไม้ไผ่ชาแนล
<laughs> เดี๋ยวมันจะเหยียบ ฮันเดนะข้าเจ้าเอ็ดขายนะ
ว้าย ไม่ไหวได้
ข้าเจ้าเอ็ดขายซาเล้งเนี่ยสี่พันติดตั้งให้พร้อม นี่ อันลูกหลานเขามาเปิดร้านใหม่ นี่นี่สี่พันละเอามอเตอร์ไซค์มาให้เขาเขาสิบรรจุให้เลย
โอ้ สบายมากเลยแก่ขี้ยาง
อืมเออ เออเอออ้าวเสียงรถเสียงภายนอกเปิดบ้านดังทางโน้นนะนี่แหละมารีโนเวทใหม่
นี่นะ
อันนี้ก็ทำเป็นโรงรถนี่
เดี๋ยวก็จะได้มาทำบุญเนาะ
ทำบุญสิตั้งกองบุญมองนี่ ตั้งกองบุญมองนี่ แล้วก็เอาเขารถเขาทั้งพุ่นบ้านนี้ห้านหมอลำนะสิเอามองนี่นี่
ไอ้เบ๊ะนั่งก่อนเด้อเบ๊ะว่านะ
ห้านหมอลำใส่นี่ ลำซิ่งนะ หันหน้ามาพี่
อุ้มไม้ไผ่เอ้ยให้เบ๊ะนั่งก่อนเด้อ
เออ อันเวอยากนอนเบิ่งเด้อวะติอันนี้ดิ
โอ้
ขายสุ่มพร้อมนี่
ยสบายสบายอู้
นี่รถคันนี้แหละที่ว่าเพิ่นเอาลงนะที่เขาชน อันนี้ก็เอาอันเก่าจะแม่นคือกันเนาะสมพ่อได้เป็นพี่เป็นน้องกันในมัดใส่จะว่าเบิ่งทุกผู้หมดฟื้นนี่เด้คอยซ่อมรถให้ลูกคอยกระมัดใส่คือกันนี่เอาอันเก่านี่ไทเฮานี่มันคือกันแล้วมันจังได้ <laughs> เอามัดใส่อีหลีเด้อพี่คำใสนี่
เออ
<laughs> มัดใส่เอานี่
โอ้ยนี่รถอุ้มนะคะ
ให้มันดีคืนซี่เบิดหมื่นหกอันนี้ แต่ว่าน้องหันได้ซ่อมเอาเองเอาเห็ดยังไม่อิด
โอ้อันนี้รถของอุ้มไม้ไผ่นะคะ
อ๋อ อืมหมื่นหกอันนี้ซ่อมเอาเองบ่ได้เอาน้ำเขาเฮามันคนใจกว้างเอา <laughs> เฮ็ดจังไดรถลูกเฮาเด้
เออแมน
เฮาเพิ่นอยากให้มันคืนเนาะ
อืมใจดีนะคะ
กะบาดนี้ผู้ใดบ่กล้าขี่กับน้องชายเด้ผู้เพิ่นมาน่ะกะขี่เอาเบาะเก่าอยู่นี่ อันนี้ก็ว่าสิยิบหังบ่ได้ยิบ <laughs> ก็อย่ามัน นี่ตัวนี้ยิบเอานี่เออ
ยามันออกมันไปได้ก็สบายแล้ว
หมดหมื่นหกอันนี้หมดอันโซกหน้านี่มันแพงนำอันนี้นี่ คู่หน้านี่นะโชคอัพนี่
แพงรุ่นของเฮา
โชคอัพนี่คู่นี่บ่แม่นมันเจ็ดพันหุ่นบ่เฉพาะคู่นี่
แม่น
ทองนี่ฮักโชคอัพนะเดี๋ยวไหนคนสิบ่เสียชีวิตเนี่ยได้โชคอัพยังฮัก
รถอันลูกชายเจ้าซ่อมอยู่กับรุ่นนี้แหละ
อืม
อันนั้นน่ะแสน
อืม
เฮือนน่ะมาจากมือแล้ว
หนึ่ง มารุ่นแรกเลยยังไม่เอา
อืม
ได้สามปีละ
ลงจากรถ
อืม
ค่อยก็เลยเอา
ฮันเดนี่ละมั่งลงเบิดพื้นมันนี่น้องไส้ละเอาเหล็กใส่หมดนี่ละใส่แผ่นอันนั้นใส่บัดนี้
สบายสวย
เออแผ่น อะไร หนาๆนั่นเป็นซีเมนต์บอร์ด
เอ๊ะตาข่ายเหมือนของค่อยนะน้อง
เออคักตาข่ายใส่
อืมใส่
เออ
ให้รับสร้างในตัว
ตาข่าย
เออสร้างน้องทราย ก็สิให้เพิ่นผู้นแหละ
สบาย
แฮะสองแสนผู้นแหละ
เอาไปรอบๆก่อนเด้อ
โอ้ทั้งเทิง
ไปเดินรอบๆต่อบัดนี้
ทั้งเทิงก็งามแล้วเนี่ย
เออเออสองสั้นอันเดียวเบิ่งตัวนี้กันจังไปเบิ่งหลังทั้งหลัง นี่แหละบ้านนี้หมู่นี่บ้านเลขที่สองหกหนึ่งอันนี้ก็ได้
สองหกหนึ่ง
<laughs> เออ
ก็มาแวะบ้านเลขที่สองหกหนึ่งนะครับเราจะพาท่านเข้าไปดูด้านใน
ฮะ มา มามา มาก็เห็นรูปแม่เพียรนี่ถวายเงินให้
อืม
อันพระองค์เจ้าอุบลรัตน์เพิ่น
อืม
สมัยเพิ่นมาเยี่ยมมันหม้อเกษตรให้เพิ่นหาพันถวาย เออมีหน่อยก็ถวายตามน้อยเนาะเฮา
โอ้
อันนี้อันนี้ห้อง
ใจบุญใจบุญนะคะ
เบิ่งดูเบิ่งดูเจ้าเบิ่งดูนั่นมันหลอดไฟสมัยใหม่เบิ่งดู
อืม
หลอดไฟกังหันลม
โอ้คักแท้ว่าบัด
อันนี้เครื่อง
ว้า ทำไมสวยแท้วะ สักวันสักวันจะเอาไปหลอดนี้
เออหลอดไฟนี่วะติ
เออหลอดไฟกังหัน
สอง เออร้อยยี่สิบห้าบ่นี่แหละอันนี้
หลอดไฟสมัยใหม่
อันนี้เป็นห้องนอนน้องอุ้มสมัยก่อน มันยังมีชีวิตอยู่อันนี้ตู้ยังกับของเก่ามันก็อนุรักษ์ไว้ลิตนลูกเด้
อืมแมน
หมวดเพื่อนเอ้ยเพื่อนเก่ารูปแม่มาไว้พระพุทธรูปมันก็อยู่คือเก่าแหละเอาเอาใส่กันเก่า
อืม
จะทำเป็นห้องแอร์อยู่ห้องนี้นะมันเพราะว่าทำติดไว้
อืม
เตรียมมา อันนี้สิยกออกซะก่อนเพราะว่าเตรียมไว้อันนี้ก็ได้ซื้อสั่งซื้อมาก่อน อันนี้ไว้ทาให้หมูมาก็สิเหลือแต่ท่อนใต้
อืม
หมูมานอน
อืม
มานั่งเล่นอันนี้ก็ เป็นห้องน้ำห้องน้ำเข็ดไว้ ไปหมวดฟื้นขึ้นก่อนชั้นบนบัดนี้ สั้นบนนั่นแพงนำเอาใส่คิกล็อกเด้อเบิดสองหมื่น
แล้วก็
สวยอันนี้ก็เอามาลองใช้
เออพื้นสองหมื่นเอ็ดบอกซื้อมาเห็ดปูคิกล็อกนะ
ขึ้นมา
ไม่ค่อยมีนะ ปูคิกล็อกไปดู มันเป็นยังไงปูคิกล็อกวะสั้น
โอ้โห
อ่า อ่ะ อันนั้นใส่ลาวเหมือนเดิมอันนี้บทิมเด้ออันใดเก่าแก่เฮานี่ใส่ลาวคือเก่านี่
สวย อืม
มีราวให้จับเพราะว่าคนแก่ขึ้นเด้ นี่นี่อันนี้แหละปูคิกล็อกนะ
อืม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 
ซื้อมาใส่นี่นี่แผ่นอันนี้นะ
อืม
นี่แผ่นอันนี้แหละมันเปลืองน้ำมันใส่คิกล็อกอันนี้แหละ
อ่า
ทำเป็นสองห้องนอนนี่
สวยดี
อืม ทำเป็นสองห้องนอน นี่แผ่นคิกล็อกนะเขาเอื้อนนี่เอามาใส่นี่ นี่ กล่องละเจ็ดร้อยแปดร้อยนี่
อือหือสวยเด้อนี่นะ
เออ เออเอามาปูนี่
เห็นเห็นเขาใส่นะ สวยเลยถูก็ง่าย
เออก็นี่เดี๋ยวที่เขาเหยียบอยู่นี่แหละคิกล็อก
อืม
เขาให้ใช้ผ้าหมาดหมาดถูห้ามเอาผ้าเปียก
อืม
อืม
อืม นี่แหละ
โอ้ยสบายสบายเลยเนาะ
นี่แหละเพื่อนว่า หมู่สิมานอนก็นอนนั่งข้างนอกกันนั่งเล่น ยังกันก็ได้นะ
สะดวกสบายเนาะกว้าง
เออ
สะดวก
ขวาง
เอออันนี้
สบายเออใส่แบบนี้แหละนี่
โอ
เออเออ้
โล่งโจ้งเลยนะคะ
เออวันนี้ก็ใส่ลูกกงนี่ใส่สร้างเฮ็ด
อันนี้ อันนี้สีสว่างไสวัย
เออทีแรก
โอ้ยลมพัดวุยวุยเลย
หลุมมาจากน้องดินจีเห็นได้น้องที่เจ้าไปปล่อยปลาเนี่ยมาทางนี้
โอ
อืม
เบิ่งเมื่อนางเขาจุดผุก็โอ้ยแตกตุ้มๆขึ้นนี่
้ อ่า
สวยนะเนี่ย
แต่ก่อนนี่สมัยเดิมนั่นมันจะปิดหมดอันนี้นะมองไม่เห็นอะไร
เออนี่แหละใส่แบบนี้
น้องก็เลยมาแอบเอาครึ่งเดียวแบบนี้
เอ
มองนี่ก็เลยเฮ็ดทีแรกว่าจะไม่ใส่กรงก็กลัวอันตราย
อดีเลย กง นั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> กลัวยังก็ไอ้ห้อยไอ้โหนปีนขึ้นมานะเสาไฟฟ้า
เออดีแล้วละดีแล้วล่ะ
ยามเฮามีอยู่แม่นบ่มันมาได้ได
ดีแล้ว
ดีแล้วละ
อ
คู่มือนี่มันไว้ใจไม่ได้ไอ้ห้อยไอ้โหน
ืม ไอ้ห้อยไอ้โหนมันมีหมดละมี
ดีแล้ว
เอ๊
ทั้งหมดนั่นแหละ
หาเฮานอนหลับเนาะเห็นบ่ได้ยินข่าวมันมันก็ส่วนพี่วันนาไปปั่นแย่งเอาทรัพย์สินเงินทองนะ อันนี้มองนอนช่างนี่ช่างก็นอนอยู่นี่
โอ้โห
เพิ่นก็นี่
สบาย
อ๋อ
เออ
สบายสบาย
ตรงนี้น่ะเป็นหน้าต่างก็ปิดเอาบ่ให้เปิดเพราะว่าปัญหาเฮาใส่แอร์เด้มันจังสำบาย
อืม ถูกต้อง
สีสีสดใส
อ่าสีสดใสสีเขียว
สีอันนี้ก็สวยนะคะนี่
สีเขียว ด้านนอกก็สีครีม
สีครีม
นี่แหละกะว่าหมู่เฮามากะนอนห้องละสองคนกับปันเลอนะ
โอ้ยมันได้ฮอตสามพุ่นละ
นี่นี่เออ ฮอดสามพุ่นบัดติ
ครอบครัวหนึ่งก็ปูที่นี่ก็ได้
อันนี้อันนี้ เออปูทั้งใต้ก็ได้
จากทางใต้ข้างบน
เดี๋ยวให้รอให้น้องชายเพิ่นมาเสร็จอันนี้ออกเสร็จเสร็จสี
อืมพยาดอกเขายังสีเสร็จ
เขายังสิเฮ็ดบัดนี้เฮาก็ ปูทั้งเทิงนอนสองคนเนาะทั้งใต้นี่ก็สองคนเป็นสี่คนละนี่
เออครอบครัวคือ
เออเฮาใส่แอร์แล้วก็เปิดเย็นฉ่ำแล้วนี่
คือเขาเอานะเนาะคืออันนี้นะ
อืม
มันได้เบิด
มันเตียงคู่
มันพื้น
อืม
วันนี้เขามาทางครอบครัวนะเขาก็
นั่น
อืม
จ่ายแบบว่า
เอ
คือ
อเขาจ่ายมารถตู้กะหลังเดียวโลดเออเขาจะกะ
จ่ายเพิ่ม อืม จ่ายเพิ่มก็พันหนึ่งก็ตามสบายเจ้าจะปูไหนก็ปูโลด
<laughs> ตามสะดวกปะติ
ตามสะดวกสบาย
ไปนี่หลังหนึ่งเสร็จแล้วหนึ่งหลังนี่สามห้องนอน
โอ้มามาวันนี้เห็น
บัดนี้คันเข้าเจ้ามาเป็นสิบเนาะนอนข้างนอกก็ได้
ขับกว่าเก่าเนาะ
เออ
มันที่นอนปิกนิกมา
มางวดหน้าเจ้านั้นตอนนี้คือเหลื่อมมาก
พื้นเหลือมามา
เอออันนี้ก็มานี่ก็คัก
เอาละค่อยเป็นค่อยไปเออ
คัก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 
เออ เบิ่งนี่ซับนี้น้องชายมันเห็ดลิกันตะกี้บ่มีมันเห็ดใส่เด้อันนี้น้อยๆนี่
อืม
เขาเรียกว่าอนุรักษ์ไว้
เขาจักความ
ระวังตกจับดีๆ
ๆลาวจับลาวจับลาวเขาบอก
จับลามามึงดู
เออจับลาว
ให้มึงมามึงดูฮอดบ้านกูแล้วบ่ยันตาย
จับลาวจับลาว
จับลาวนะคนลาวศูนย์ จับลาว
มัน
ดู
บ่สูนแล้วนี่เขาก็หูจักแล้ว
อืม ลาวบันได
คักแล้วเอาอนุอนุรักษ์ไว
อนุรักษ์นี่คัก้แล้ววัตีนี่เขาเรียกว่าอนุรักษ์บ่ทิม
คักแล้วคักแล้ว บ่ป้าบ่ทีม
เออฝีมือของน้องอุ้มตอนแรกว่าจะว่าจะลื้อทิ้งนั่น
ไม่ปะไม่ทิ้งนั่นแหละมันดี
ว่าจะลื้อทิ้งนั่นอยากให้ว่านี่มีอาการเสียดาย
คนน่ะ คนลมอย่าข้าม
นี่นี่อันนี้สำคัญพี่ คำใส เมงเมงเมง เมงกองบุญสิยกให้วัดเลยมึงดูเห็นให้ลูกชายเจ้าหลานชายเจ้านั้น
อืม โอ้งามเลย
นี่
คักคัก
อันโต๊ะสองอันแม่ก็เอ็ดมาเตรียมตั้งบาทนี่เฮ็ดบ่นี่เฮาใส่ใจปานนี้ได้เฮาเฮ็ด
อืม
โต๊ะก็ตั้งต่อกันก็ใส่บาท
เออชมพู่เจ้าจังหัง
อันพระพระห้าองค์ก็สุดเลยเนาะนี่เนาะห้าบาทห้าอันสองอันเห็นเนาะอันนี้เม่งอันนี้สิถวายเลยอันนี้
เจ้ายังสิหัง เออ
ยกให้วัดธงนะวัดธงที่เฮากายเมื่อนั้นอยู่ขวามือนะ
อัน เออแม่ออเพิ่นว่าป้าเจ้าสิไปอยู่บ่
อืม
เออเออก็ไปนั่นแหล้ว
อืม ไปส่องเบิ่งน้องนุ่งเบิ่งดูมันอยู่จังใดวะติบ่แม่นมันลี่ห้องลี่หายอยู่บ่เงียบเงียบนั่นวะติ
บ่แล้วอันก็เลยว่า
เออ
ไปเบิ่งบ้านอัน
เออน้องอุ้ม
ยังละไปเฮ็ดบุญไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว
เออ อ้าวแปดนาทีแล้วปิดคลิปให้หน่อย
ยังยังไม่แปดเด้อเอาสต็อปไว้
เออ เออทางนี้ปิดแล้วเดี๋ยวไปขึ้นตัวนั้นต่อ
เดี๋ยวไปเอาตัว